พวกมึงฟัง รายการที่เหมาะกับเด็กตลาด สำหรับทุกเพศทุกวัย ไอ้เหี้ย Call of Duty Modern Warfare ทรี
A matter of perspective.
โอเคครับทุกท่านนะครับ สวัสดีด้วยกันนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DoriDori นะฮะกับผมนะครับโดริชัยนะครับกับเกม Call of Duty นะครับ Warfare นะฮะใน part ที่ สี่ นะครับผมผ่านไปทั้งหมด สาม ด่านนะฮะหลังจากที่เราเห็นยูริจมน้ำไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็โผล่ขึ้นมาได้นะฮะจากการช่วยเหลือนะครับจากเพื่อน ทั้งนิโคลายนะครับแล้วก็ไพส์นะครับผมนะฮะจากการภารกิจช่วยโซฟนะครับที่ถูกยิงได้รับบาดแผลนะฮะ ในสำหรับด่านที่ สี่ นี้นะครับเราจะได้รับบทเป็น แอนดรี ฮาคอฟนะครับผมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะฮะซึ่งน่าจะเป็นบอดี้การ์ดนะครับที่คอยดูแลอารักขานะครับประธานาธิบดีของ ของของใครวะ เออของใครสักคนหนึ่งแล้วกัน ของรัสเซียใช่ปะอ่าน่าจะเป็นของรัสเซียนะครับผมตอนนี้ก็ อืม ฉากแรกขึ้นมานะฮะเราก็จะอยู่บนเครื่องบินนะฮะกับประธานาธิบดีคนนี้นะครับผม President นะครับผม วาชีสกี้หรือกูอ่านถูกหรือกูอ่านผิดวันนี้ <laughs> ไม่รู้เว้ยเฮ้ย อ๋อข้างหน้าใคร อารีนาอ๋อที่น่าจะเป็นแฟนหรือเปล่าหรือว่าลูกสาวน่าจะลูกสาวมั้ง โอเคลูกสาวชัวร์ นั่นแหละลูกสาวแน่นอนไม่ใช่เมียมันแน่นอน อ้าวลูกสาวไปทางนี้เหรอ ปิดประตูขังแน่ ไปไหนกันอะ เฮ้ยเฮ้ยไปไปสองคนด้วย อืม เนี่ยมึงแอบออนเฟซบุ๊กเหรอวะ โอ้โหนี่แท็บเล็ตของของประเทศ <laughs> ของ ของต่างชาติก็เป็นอย่างนี้วะแท็บเล็ตโคตรเท่เลยเว้ย
Okay.
อ่ะคุยกันคุยกันเราอย่าไปเสียกอยู่ห่างไว้กัน อืม เอามีเถียงเอามึงโวยวายนี่โวยวายว่าตบเปี้ยงอี อืม ฟังดูดีมีเหตุผล อ้าว เฮ้ย เย็ดเค เสียงปืน ฮึ เชี่ย เสียงปืน เอา เอาไงล่ะกู คือบินเซไว้เฮ้ย โอเค Protect the President อือหือ หือ เอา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  กดโต๊ด เก็บกด F นะครับ ด่านนี้นะฮะ เราจะได้ใช้ปืน โอ้ย เซ โอ้โหแม่งตายสนั่นเลย ด่านแรกมาก็ได้ใช้ปืนกลเลยเว้ยเฮ้ย อุ่น เสียวสัตว์ ไม่ โอ้โหแม่งเครื่องบินก็สั่นตลอดเวลาเลยเว้ยเฮ้ยยิงยากนะเนี่ย โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังนี่ยากชิบหายอ่ะด่านนี้ โอ้ ไป ค่อยๆไปแล้วกันเอ้ย เชี่ยเร็วเนี่ย โอ้ยเชี่ยแล้วอะไรโอ้ยยิงอย่างงี้อีก หมดยังวะ แล้วคนนึงโอ้โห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  หืม เหวี่ยงกูไปสักขนมปัง เออ โอ้โห โหดร้าย เมื่อกี้โคตรเท่เลยว่ะนึกถึง อะไร นึกถึงว่าแบบ อวกาศขึ้นมาทันทีเลย อ่ะไอ้ปืนนี่เจ๋งๆมีกล้องด้วยมีกล้องด้วยใช้ปืนนี่แหละ
Okay.
อุ้ยตกใจหมด <tsk> หี ใครจะได้ยังไงผมไม่รู้นะฮะสำหรับส่วนตัวผมผมชอบอ่าเขาเรียกว่านะ นั่งยิงนะฮะจะเป็นการหมอบยิงมากกว่า อืม อืมความชิบหายเกิดมาเยือน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกปืนกูหมด รู้สึกว่าในระดับ hard นะฮะปืนที่คอมจริงมาจะแรงมากเลย พวกที่ไอที่มันยิงมาหาเราจะแรงมากนะปืนมันก็ยังก็ระวังให้ดี อย่างที่กล่าวไว้นะครับที่ข้างฉากข้างข้างฉลากข้างขวดนะฮะทุย คนละอันกัน นะฮะความยากมันก็อยู่ที่ระดับ hard ครับตอนนี้ผมเล่นนะครับก็ ถ้าเล่นระดับ easy ไม่สนุกแน่นอนนะครับเกมแนวนี้นะฮะ ต้องเล่นเป็น hard เท่านั้นนะฮะ มากระจอกดู เฮ้ยมีลูกซองด้วยเหรอวะ เฮ้ยมีลูกซองด้วยเว้ย เปลี่ยนปืนดิ รออะไรอยู่ครับรอพ่อตัดริบบิ้นหรือไงฮะ นี่แหละ มันต้องแบบนี้ อือหือ อย่างที่บอกไว้นะครับลูกซองนะฮะสำหรับด่านที่มีระยะเลนส์ความแคบแค่นี้นะฮะเหมาะสำหรับปืนลูกซองมากๆนะฮะ เพราะว่ามันเนี่ยมันเป็นแค่เนี้ย ห้องแคบๆเนี่ย เอาไงเดี๋ยวกูวิ่งมาทางนั้นมึงนี่นะกูวิ่งไปกันอื้อชุบ เฮียทางไงมึง ตายวะ ไม่รู้เว้ย ระยะมันไกลไปเลยแล้วกัน โอเคครับตรงนี้ ตายโอ้โหไม่ตายอีก กี้โคตร มันมันถึกว่ะอี โคตรถึกเลยอะ ผ่านต่อวะ เฮ้ยเสียใครวะ เสียผู้หญิงว่ะ น่าจะเป็นลูกสาวของท่านประธานาธิบดีแน่ ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์โอเค มึงไปดูดิ
Okay.
เสียวเว้ยเฮ้ย ออเคลียร์โอเคเรียบร้อย โอเคโอ้ยรอดตายแล้ว ไม่ยังไม่จบอีกหรอวะนี่ โอ้ไม่โคตรยาวเลย ทางไหนวะ ด่านนี้ทำไมทำแม่งวะ มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์กูแน่นอน กูสัมผัสได้ นั่นไงนั่นไงนั่นไงแม่งเพียบเลยนั่นไงนั่นไง แล้วกูก็ถอยไม่ได้อุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ให้กูหลบให้กูหลบบ้างดิ เฮ้ย อุ้ยขาดครึ่ง โอ้โห โอ้ยเฮียเลย โอ้โหเว้ย อะไรวะ อุ้ย มึงภาพตัด มืดเลย กูตายไหมเฮ้ย เชี่ยเกือบโดน โอ้โห นั่นจุดๆนี้นะฮะบอกได้คำเดียวว่าตื่นเต้นสุดๆเลยกับเกมนี้นะฮะ โอเค thank you thank you โอเคไป โหยฝุ่นคุ้งข้างเลยฝุ่นคละคุ้ง คละคลุ้งเออ ไม่พูดไทยกันไม่ชัดอีกกู เชี่ยแม่งล้อหลุด ประธานาธิบดีกูอยู่ไหนวะเนี่ย รอดไหมเนี่ย สภาพไม่น่าจะรอดเลยว่ะเครื่องบิน อือหือ ไหนวะ โอ้หิมะตกอีก โหดร้ายว่ะ อ่านี่ไง โอเคลูกสาวรอด ชิบหายแล้วไง President กูอยู่ไหนแล้วทีเนี้ย อันนี้ โอเคใช่คนตาย อันนี้ไม่ใช่ เอ๊ะอะไรปืน เกตโด อาก้าไม่พอ มึงมีลำกล้องมาให้ด้วยอุ้ย สุด กูตกใจ โอ้มันเจ็บจัง เอากูช่วยไหม ยิงไม่ได้เว้ยกด E ไม่ได้ทุบแม่งไม่ได้ เอ๊ะนั่นใครโอ้กูดูว่าจะ President ซะอีก วิ่งทำไมวะ โอ้โหยังไม่จบ อือหือ เพียบ โอ้โห ตอนนี้นะเราอยู่น่าจะเป็นในในในส่วนของทางกองทัพของฝ่าย ฝ่ายรัสเซียอยู่ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มกระจายอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกว่าจะมีฝ่ายรัสเซียน่าจะมีสองพวกก็ตอนนี้ถ้าที่ผมสังเกตดูนะ เพราะว่า ประธานที่ถูกจับแน่ๆแหละน่าจะเป็น แผนการของ Makarov แน่ๆนะฮะที่ทำการจับ ประธานาธิบดีของเราไปนะฮะของรัสเซียไปแล้ว ทำให้เกิดสงครามครั้งนี้ขึ้นมานะฮะ อืม อืม แม่นดีเว้ยปืนนี้ ตอนนี้เราคงต้องทำภารกิจตามหาเอ่อท่านประธานาธิบดีนะครับผมที่สุดแสนจะ บอกว่าขี้ดื้อก็ไม่ใช่ว่ะ บอกว่าเครื่องบินขาดแล้วหามันไม่เจอดีกว่า <laughs> อยู่ดีๆไม่ชอบเออเว้ย ชอบหนีพวกนี้พวก อืมนี่แหละอยู่กับเพื่อนดีๆไม่ชอบ สเต็ปเดิมนะครับผมสำหรับผมนะฮะชอบเล่นแบบว่าค่อยๆเดินค่อยๆเป็นแล้วก็ค่อยๆไปนะฮะ จะไม่รีบบุกนะฮะ แต่ก็จะพยายามจบให้ไวที่สุดแล้วกันนะครับกับด่านนี้นะฮะ เพราะรู้สึกว่าค่อนข้างจะเล่นยาก นะ มันมีการดักด้วยเว้ยเฮ้ย เออ อืม ตรงนี้นี่เองไอ้จุดจุดสำคัญตรงนี้นี่แหละ อีกวะ หมดยังวะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยอะตอนนี้ ทางนี้ล่ะมีปะ ต้องเช็คก่อนละ นั่นไงอย่าปล่อยให้ลอยนวลนะฮะพวกนี้อันตรายมากๆนั่นไงคนหนึ่ง เฮ้ยระเบิด ไม่เป็นไรเว้ย กูรู้ทันกูรู้ทันมึงมึงละ กูด่าตายมาเยอะเว้ยกูรู้ทันเว้ยเฮ้ย ตรงนี้ใช่ไหมมึงมึงนี่เหรอมึงนี่ มึงนี่เหรอ ทางไหนวะทางนี้ใช่ไหมอุ้ยเพียบ เพียบเพียบ เคลียร์ไปสามครับตรงนี้ อืมในกอหญ้าอีก ไป มงหน้าสู่คุณกับพระศิวะ เห็นนะมันยิงตรงไหนวะในกอหญ้ายังไม่ตายแน่ๆเลย โอเคหมดแล้วไปลุยกันต่อ นี่เป็นอีกเศษอีกส่วนหนึ่งนะฮะอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องบิน เจอไหมเฮ้ยเจอแล้ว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 นี่ไงนี่ไง เฮ้ยกูเองกูเอง ไหนวะโอเคครับเราเจอแล้วครับท่านประธานาธิบดี ไป คอปเตอร์มารับแล้วครับตอนนี้ โอเค น่าจะจบด่านนี้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็โอเคตอนนี้ประธานาธิบดีอยู่ในมือพวกเราแล้วไป ขึ้นจบด่านกันเถอะ เฮียอะไรเนี่ย fail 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 เฮียอะไรวะ สัตว์ เฮียยิงงูง่ายๆอย่างงี้เหรออ้าว อื้อ อุ้ย เฮียโดน โดนหลอกเว้ย อื้อ เจ็บแทนซืด Makarov นี่คือโฉมหน้า Makarov นะฮะ เป็นผู้นำก่อการร้ายตัวการเลยนะฮะที่ทำให้เกิดสงครามครั้งนี้ขึ้นนะฮะ อือหือ มันต้องการยึดครองยุโรปทีเดียว กูไม่ยอม ปืนไงหยิบปืนยิงแม่ง สับ จบเฮ โอเคครับผ่านสำหรับด่านนี้นะครับผมนะฮะกับด่านด่านสี่ที่บอกว่า <laughs> ด่านสี่นะฮะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับที่รับชมกันมาถึง part ที่สี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันต่อในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ